สวัสดีครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ๆนะครับสีมา ให้เบิ่งทุเรียนดินเหนียวครับ ปลูกได้บ่ นี่เอฟพามาเบิ่งครับ เกี่ยวกับปลูกทุเรียนต้นนี่ครับ ปลูกดินเหนียวเป็นดินลูกรังครับ ดินลูกรังที่ปลูกแล้วใหญ่บ่ครับ นี่ทุเรียน2ปีครับ ทุเรียน2ปีครับ นี่ครับ ทุเรียน2ปีครับ สูงประมาณ3เมตรครับ ตัวนี้เป็นดินเหนียวครับ ดินเหนียวครับ ปลูก3ปีแล้วครับ เป็นดินเหนียวครับ ปลูกได้บ่ครับ ตัวนี้ ถามว่าปลูกได้ครับนี่ ครับเป็นดินเหนียวดินลูกรังนี่ครับปนกันครับ ดินเหนียวก้นสระก็ว่าได้ครับ ปลูก ต้นนี้สูงประมาณ3เมตรครับ นี่ครับไปเบิ่งใบมันครับ นี่ครับ ใบงามครับ แตกยอดเดินดีครับ นี่ครับ เป็นดิน เหนียวครับ ว่ายอดงามบ่ครับ ครับ ก็ปลูกได้ครับ เพราะมันอยู่ที่ความดูแลเฮาครับ ว่าดินเหนียวดินลูกรังปลูกได้บ่ ก็เลยถ่ายมาให้เบิ่งครับ เพราะว่าส่วนดินแดงนี่มันปลูกได้อยู่แล้วครับ นี่ต้นนี้ประมาณ8เดือนครับต้นนี้8เดือนครับ ปลูกทุเรียนนี่ใจเย็นๆครับ ปลูกปีแรกนี่บ่ต้องใจร้อนครับ ให้มันได้ ระบบรากเดินนะครับ ระบบรากเดินน่ะมันสิใหญ่เร็วครับ คลิปนี้ถ่ายมาให้เบิ่งครับ เกี่ยวกับ ดิน เหนียวดินลูกรังครับ นี่ครับ เป็นดินครับ นี่ครับ นี่ครับขุดขึ้นมาก็สิเป็นดินเหนียวแบบนี้ครับ ปนลูกรังครับ เป็นดินเหนียว พี่น้องก็สิเคยเห็นอยู่แล้วเนาะดินเหนียวก้นสระครับ ปลูกได้บ่ปลูกได้ครับ ดินว่านนี่ก็ถมไว้3ปีแล้วครับ ปลูกได้ครับ ตัวนี้มัน 7-8 เดือนแล้วครับ นี่ครับมีโรคชนิดหนึ่งครับ เกี่ยวกับทุเรียน นี่ถ่ายมาให้เบิ่งครับนี่มันพอดีมันเข้าครับต้นนี้ทุเรียน8เดือนครับ ทุเรียน8เดือนครับ ให้เบิ่งเลยครับ นี่คือ แมงมะลิครับ เจาะ ต้นน้อยก็เจาะครับ มันสิเป็นน้ำไหลออกมาครับ นี่แหละตัวโรคหนึ่งสำคัญนะครับ โรคนี้สำคัญครับ ถ้าได้เจาะต้นแล้วก็ ทำลายการเจริญเติบโตของลำต้นขึ้นไปหายอดก็เฮ็ดให้ต้นแห้งตายครับ ตัวนี้ก็สิได้ทายาครับ ปาดเป็นแผล เบิ่งว่ามันวางไข่บ่ครับ ปาดเป็นแผล แล้วก็สิทายาครับ นี่โรคตัวนี้ พี่น้องชาวสวนเราปลูกทุเรียนต้องระวังครับ ต้องระวัง เรา พยายามเบิ่งบริเวณต้นมันครับ บริเวณต้นมันถ้ามันมีมันก็สิแนมเห็นกลางเว็นเลยครับกลางวันแสกๆนี่ บริเวณต้นมันย่อยนี่ครับ ทุเรียน2 ปีครับ ดิน เหนียวครับ ต้นนี้ปลูกอยู่หลังบ้านครับ ดิน เหนียวครับ เป็นหยังคืออยากปลูกเบิ่ง ส่วนหลายเขาว่าปลูกบ่ได้ครับ ดินทรายก็ปลูกบ่ได้ดินเหนียวก็ดินลูกรังก็ปลูกบ่ได้ผมก็เลยลองปลูกเบิ่งครับ มันก็เกี่ยวกันกับเราดูแลรักษาครับ อาหารเสริมทางใบขาดบ่ได้ ปีแรกนี่เน้นอินทรีย์ครับ ปีที่สองก็จั่งสลับเคมีครับ แต่ว่าปีแรกนี่เน้นอินทรีย์เลยครับ ทุก20 วันครับ ใช้ได้ แล้วก็น้ำนี่ ตัวนี้มันเป็น ดินลูกรัง ปนดินเหนียวนะครับ รดคู่มื้อครับ รดน้ำทุกวันครับรดบริเวณทรงพุ่มนอกทรงพุ่มให้มันชุ่มครับบ่แม่นว่า เวลารดน้ำสิรดแต่เหง้าครับรด บริเวณทรงพุ่มให้มันชุ่มทั่วเลยครับ ถ้าชุ่มทั่วได้นี่ ทุเรียนก็สิใหญ่ครับ ถ้าขาดน้ำเบิ่งบ่ยากครับต้นนี้ก็ได้ต้นใหญ่ๆนี่ ถ้าการขาดน้ำเบิ่งใบสลดครับใบเหี่ยวนะครับกลางเว็น5 โมงเช้าไปหาบ่ายโมงเบิ่งเลยครับ เหี่ยว ครับ มื้อนี้ก็สิมีคลิปมาให้เบิ่งเกี่ยวกับปลูกทุเรียนนี่นะครับว่า ดินเหนียวปลูกได้บ่ครับ คือต้นนี่แหละครับ2 ปีครับ ครับปลูกได้ครับอยู่ที่ดูแลครับ เดี๋ยวมีคลิปดีๆสิมาให้เบิ่งเรื่อยๆครับการปลูกทุเรียน ว่า คลิปต่อไปก็สิอาจเป็นคลิปดินทรายก็ได้ครับ ตัวนี้คลิปเป็นคลิปดินเหนียวครับ ปลูกได้ ชัวร์แน่นอนเลยครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับมีหยังก็สิมาให้เบิ่งเกี่ยวกับปลูกทุเรียนโดยเฉพาะเด้อครับสวัสดีครับเกษตรทฤษฎีใหม่